คลิปนี้นะคะจะเป็นการพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบฐานะการเงินและงบกระแสเงินสดนะคะ เราจะอยู่กันที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ อยู่ที่รายงานทางบัญชี แล้วกดที่งบกำไรขาดทุนค่ะ เราจะเลือกเดือนนะคะ แล้วก็ Export เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วกดร้องขอตรงสัญลักษณ์นี้นะคะ ร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ และจะเด้งได้รับรายงานงบกำไรขาดทุนนะคะ กดตกลงเพื่อเปิดดูค่ะ เราสามารถพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ หรือว่าเซฟลงเครื่องก็ได้นะคะ จากนั้นก็ออกจากหน้านี้ค่ะ ไปที่งบแสดงฐานะการเงินนะคะ เลือกเดือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ แล้วก็กดร้องขอค่ะ ได้รับได้รับงบฐานะการเงินแล้วกดตกลงค่ะ แล้วก็จะดูรายละเอียดนะคะว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นเราก็สามารถพิมพ์หรือว่าเซฟลงเครื่องได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะกดออกจากหน้าจอนี้นะคะ ไปที่งบกระแสเงินสดทางอ้อมค่ะ อันนี้เราจะต้องเลือกวันที่นะคะ Export เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วกดร้องขอค่ะ ได้รับรายงานงบกระแสเงินสดทางอ้อมแล้วนะคะ แล้วก็กดดูค่ะ นี่ก็จะเป็นรายงานนะคะ ก็สามารถเซฟลงเครื่องหรือพิมพ์ได้เช่นกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การพิมพ์งบกำไรขาดทุน งบฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดค่ะ